สวัสดีครับวันนี้ เป็น Glock 34 นะครับ Glock 34 จะยาวกว่า 17 ประมาณ 1 นิ้วนะฮะนี่คือมิติปืนนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ปืนแล้วก็ต้องชี้เข้าสนามเพื่อความปลอดภัยนะฮะวันนี้ลองมา test ดูนะฮะใหม่ๆถึง4 Glock 34 นะครับ โอเคครับพร้อมครับ ลองครับ ยิงจบเคลียร์ปืนนะครับ ลั่นไกทิ้งหน้าแนวครับโอเคครับปืนปลอด ก็กลุ่มแน่นดูดีนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูที่เป้านิดนึงครับคือปืนกระบอกนี้จะกินทรายนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นปืนใหม่แกะกล่อง ก็สังเกตว่ากลุ่มกระสุนจะกระจายอยู่ ประมาณช่วง ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวเรา เคาะเพื่อตั้งศูนย์กันสักนิดนึงฮะปืนยิงนุ่มนะครับระบบปฏิบัติการดีนะฮะยังไงก็ ขวัญใจผมตลอดกาลนะครับ ขอบคุณเจ้าของปืนด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อนะฮะขอบคุณครับ